มื้อนี้บุญผะเหวดบ้านเฮาครับ
ไปฟ้อนนะว่า
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเขาก็สิพามานี่อยู่
สิพามา
ปัจจัย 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 ปัจจัยจะให้ช้าง
นี่สิเอากะหล่ำให้ช้างกิน แต่ว่าช้างสิกินกะหล่ำบ่นะครับ เดี๋ยวติดตาม
โอ้ย ทำไมเอาเขาได้หลาย
นี่เป็นขบวนแห่ผะเหวด
มันมีกี่แถวอีหลีบ่นี่
แล้วก็แห่ช้าง
พี่เธอขยับมา มาปวดสาธุก่อนเร็ว
กลัวช้าง ช้าง เดี๋ยวกะหล่ำ กะหล่ำ ขอกะหล่ำป้อนช้างหน่อย นี่ มา มา มา
กะหล่ำให้ช้าง นี่
กะหล่ำให้ช้าง
เลย เลย สู้ๆ นี่ มาดูพี่ช้าง พี่ช้าง เอาตังค์ เอาตัง เอาตังค์ โอเค
โอเค
มาก
น่ารัก
เอาเลยลูก
เอาไหม
พี่ช้าง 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 โอ้ ช้างกินกะหล่ำอ่ะ มาปลด มาปลด มาปลดไหนมาปลด
มีเงินด้วย
เงิน เงิน ลูกเงิน โอ้ เก่ง เก่ง
เอาให้ช้าง เอาให้ช้าง
มา
ไม่เอา
มานี่มา โอ้ กินนี่ลิ
ตัวไม่ได้หัวงายาวเลย ช้างงายาวเลย
โอ้ ช้างงาสวยมาก
เดี๋ยว
สาธุ สาธุ ใส่ช้าง ใส่ช้างมา หยิบลูกมา
ให้ไหม เอาให้ไหม
แล้ว อีกแล้ว
ไม่ กลัวอะไรอ่ะลูกนะ
กินเด้อ กินเงินเด้อ เงินเด้อ โอ้ ฉลาดมาก เยี่ยมมาก
เห็นไหม ช้างเล่นน้ำแล้ว เห็นไหม ช้างเล่นน้ำแล้วเนี่ย
นี่ครับ ฮะ สวยมาก ช้างสวยมาก
ค่ะ
ใส่งวงเลย ใส่งวงเลย
อ่ะ เปียว
มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอากระหล่ำ
เก่งมากเลย
เอาเลย เอาเลย โอ้
เตะกับมึงเอาขา
มาได้บ่เนี่ย โอ้ ยอดเลย
ให้เงินมาไป
ไปไหนมาบดอ่ะ
ไปแล้ว กดแล้ว อยู่ได้หมดแล้ว
ไม่มีแบงค์ย่อยเลย มีแต่แบงค์ 500
อย่าใส่ไง อ่ะ พี่ช้าง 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 พี่ช้าง
น่ารัก
โอ้ มันไม่กัด มันไม่กัด
เย้
เอาเสียงเรา เสียงเรา เสียงเราไปไหน
อ๋อ กินงา
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ มันก็คลำกันยาว
ให้มาบดมาใส่บาตรกับข้าวก่อน
โอ้ย มันไม่ทำอะไรหนูหรอก
ระวังช้าง ช้างมานะ
มาปลดใส่บาตรก่อนครับ มาปลดนี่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 มาปลดมาปลด